การเข้าถึงธรรม มันมีอาการอย่างไรในการปฏิบัติธรรม ซึ่งก็ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี สุดท้ายส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปีนี้นะ ซึ่งจะมา ขึ้นในช่วงเช้าแต่เนื่องจากว่า ช่วงช่วงเย็นจะมี ภารกิจนะมีกิจนิมนต์ในการสวดมนต์ข้ามปีเขาก็จะ ยังไม่ จะมา ขึ้นไลฟ์ให้ช่วงนี้ก่อนนะจะขึ้นโพสต์ในช่วงนี้ก่อนนะ การเข้าถึงธรรมเนี่ยถือว่าเป็นตัว จิมมิกหรือเป็นตัวสุดท็อปของ ของช่องของหลวงพ่อนี่แหละนะเนื่องจากว่าหลายคนก็ยังนึกว่าการเข้าถึงธรรมเนี่ยซึ่งการเข้าถึงธรรมนี่ก็มีหลายเรียกไปหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นการบรรลุธรรมอย่างเงี้ยนะ หรือว่าการเห็นธรรมอย่างเงี้ยนะ หลวงพ่อใช้คำว่าการบรรลุธรรมไอ้การเข้าถึงธรรมเนี่ยมันจะเหมือนมันจะใกล้เคียงกับอาการ อาการของของการเข้าเข้าถึงเนี่ยมากกว่า อาการ มัน คือมันมันเป็น มันเป็นกันสมาร์ทกันระหว่างเอหิปัสสิโกกับโอปนายโก เอหิปัสสิโกคือเราต้องทำ ทำแล้วมันก็เกิดขึ้นในตัวนะโอปนายโกคือทำแล้วไปเข้าไปถึง นะเข้าไปถึง มันไม่ใช่คิดเอาเอง อันนี้ตัวสำคัญของของไอ้ตัวเนี้ย คนส่วนใหญ่แล้วก็นึกว่าตัวเองฟังธรรมแล้วเข้าใจนึกว่าตัวเองบรรลุธรรมนะหรือว่าตัวเองเข้าถึงธรรมนะ มันมันเป็นการมันเป็นประสบการณ์นะ คือมันต้องไปเห็นเองอ่ะ เห็นเองเห็นได้ด้วยดวงตาธรรมหรือความรู้สึก ถ้าจะถ้าใช้คำว่าความรู้สึกนี่ก็จะตีความไปเยอะนะก็ขึ้นไว้เอ่อถ้าใช้คำว่าดวงตาธรรมเนี่ยก็จะนึกไม่ออกนะ ก็เลยจะใช้คำว่าเห็นมันเห็นได้ด้วยความรู้สึก แต่ว่าไม่ใช่ความคิด แต่มันไม่ใช่การคิดนะ มันเป็นเหมือนเส้นผมบางภูเขาเลยนะ ตอนที่หลวงพ่อเข้าถึงแรกๆเนี่ยมัน มันไม่น่าจะ มันได้ได้ <laughs> คือมันไม่น่าจะเข้าถึง เอ่อเข้าใจได้อะมันเข้าใจได้เฉยอะมัน แค่เดินไปเดินเอ่อจะทิ้งขยะเนี่ยไปเหยียบกิ่งไม้ที่มันคล้ายๆงูแล้วมันเหยียบปุ๊บมันตกใจแล้วมันตื่นขึ้นมาแล้วไม่ได้เห็นความคิดอะ เห็นความคิดว่าเมื่อกี้เราคิดอะไรก่อนที่เราเอ่อที่เราจะไปเอ่อ ไอ้สติเราจะกลับมาเนี่ยนี่คือนี่คือการ การเข้าไปอย่าง คืออย่างเข้าไปในในในจิตและในสตินะได้ ซึ่งถ้าเป็นแบบของคติของมหายานที่เขาทำเป็นเอ่อ มหามหาศาสดาโลกนะก็เห็นช่วงที่นางสุชาดาไปทักท่านเอ่อ ท่านพระศาสดาตอนตอนที่ตอนที่ท่านทำอาอาทุกกิริยาจนหมดแล้วเนี่ย ท่านก็สลบอยู่แล้วก็พอนางสุชาดาเอาน้ำมาให้เนี่ยแล้วก็ฟื้นขึ้นมาแหละนางสุชาดาก็ถามท่านว่าท่านหาอะไร พอท่านไอ้พอ ได้ยินคำนางสุชาดาดังดังนั้นน่ะท่านสติก็ก็ฟื้นขึ้นมาอย่างเงี้ย คือมันเห็นว่าเอ้นางสุชาดาเดินหญิงชาวบ้านทำไมถึงมาปลุกเราได้อะไรอย่างอย่างนี้นะมันมันเป็นลักษณะอันนี้มันเป็นคติของมหายานนะคติของของเซนไม่ใช่ของอ่าเขาจะตีว่ามหายานอะไรก็ไม่รู้อะแต่ว่าไอ้ที่เขาเอามาทำมหาศาสดาโลกเนี่ยมันเป็นคติของของเซน ของเซนอยู่เป็น เยอะนะอยู่เยอะนะเป็นของคติที่เรา มีกันอยู่ใน เถรวาทก็มีอยู่แต่ว่าไม่เยอะเท่าของของเซนนะ ซึ่งเขาเขาเอาแนวคิดจากทั้งมหายานทั้งเถรวาททั้ง วัชรยานคือเอาของพุทธทั้งหมดเนี่ยมาทำเป็น มหาศาสดาโลกเลย มันดีตรงที่ว่ามันไม่ใช่เถรวาทจ๋านะถ้ามันเถรวาทจ๋านี่เราก็จะเข้าใจง่ายเพราะว่าเราคุ้นเคยกันมาแต่เด็กเนี่ยอ่ามันผสมกันกับวัฒนธรรมประเพณีของไทยแล้วก็จะออกมาเป็นเถรวาทจ๋าแบบนั้นเลยนะแต่ว่าถ้าเป็นมหาศาสดาโลกที่ของ อินเดียเขาทำเนี่ยนะที่เขามาฉายในในช่องทีวีไทยเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นคติของไอ้ เซนจะเป็นส่วนมากนะ เพราะฉะนั้นใครอ่านหนังสือเซนมาเยอะๆก็จะเข้าใจว่าทำไมเขาถึงเป็นอย่างนั้นทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้ได้เดี๋ยวประมาณนี้บางทีก็จะขัด ใจกับเถรวาทนะ แต่ว่าการบรรลุธรรมที่เราพูดเราเห็นมัน มันมันมันไม่ใช่ความคิดที่เราคิดเอาเราเห็นความคิด ซึ่งเราต้องฝึกเราต้องทำเอานะเราเราเราต้องฝึกเราต้องทำเอาบางคนเนี่ยบอกว่ามาฟังธรรมของหลวงพ่อนี่หรือว่าธรรมของไอ้ข้าพเจ้านี่เป็นฆราวาสเป็นอะไรก็แล้วแต่อะไรที่พากันมาออกมาแล้วก็มา พูดธรรมะโน่นนี่นั่นเพื่อจะให้ ฟังเอาปัญญาแล้วก็จะบรรลุธรรมอะไรเงี้ย ฟังไปแล้วจะบรรลุธรรมเองอะไรเงี้ยมัน มันเป็นไป ได้ก็จะได้แล้วแต่แต่ว่ามันเป็นไปได้จริงหรือเปล่าในในในขณะที่พวกคุณฟังแล้วคิดตาม เมื่อฟังแล้วคุณคิดตามคือคุณสุตตมยปัญญาและคุณจินตมยปัญญามันจะบรรลุธรรมได้ไงเพราะมันไม่เห็น คุณจะไม่เห็นความคิดของคุณเลย นะ คือการบรรลุธรรมคือคุณต้องเห็นความคิดของตัวเอง คุณจะเห็นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมันถึงจะวางคือจิตที่มัน จิตของเราเนี่ยที่มันไอ้ไม่วางเพราะว่ามันไปตามอนุสัยเดิม คือมันไม่เห็นมันไม่รู้มันไม่รู้คือมันไม่เห็นเนี่ยมันไม่มีวิชา มันไม่เห็น หรือเห็นไม่ทันอ่ะเห็นไม่ทันความคิดอ่ะ จิตมันเห็นไอ้สติเนี่ยมันเห็นไม่ทันความคิดเราถึงต้องฝึกสติเพื่อจะให้เห็นมันทันความคิด เห็นทันความคิดแล้วเราก็สามารถที่จะไม่ได้ไม่ไปต่อได้คือมันมันเห็นทัน แต่ว่าถ้าตามนุสัยเดิมเนี่ยจิตมันคิดของมันเอาเอง คือเราไปเห็นไม่ทันมันมันมันคิดแล้วเราถึงเห็นทันไปคิดแล้วเราถึงเห็นทันแล้วเห็นตามเพียงแต่เราไปล็อกที่มันไม่ให้มันเป็นความดีความชั่วหน่อยตอนตรงศีลอ่าคนเถรวาททีมคนที่อยู่ประเทศไทยทีมเถรวาททั้งหลายในบริเวณ เอ่อเอเชียใต้เอเชียอาคเนย์เราเนี่ย เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เราเนี่ยพวกเถรวาททั้งหลายพม่าไทยลาวพวกเนี้ย ก็จะยึดถือ เรื่องของไอ้ไอ้อยู่ในที่เขาที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยอยู่ในพระเนี่ยอยู่ในไอ้ศาสนาของเราเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมัน มันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่การบรรลุธรรม มันเป็นการยังอยู่ในความคิดอยู่ นะ อ่าไม่ว่าอาจจะเป็นนรกสวรรค์สามเอ็ดภพภูมิหรือว่าไอ้เนี่ยพวกนี้มันต่างที่อยู่ในสังสารวัฏทั้งหมดเลย ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณคุณเห็นความคิดของคุณเมื่อไหร่เนี่ย คุณนึกจะเข้าใจได้ว่าโอ้อันนี้มันมันเป็นทางออก ซึ่งเราเห็นทางออกแล้วไม่ใช่เราออกได้เลยเราต้องต้องฝึกออกอีกนะเราต้องมาฝึกฝึก จนมันเห็นแจ้ง เออตอนแรกตอนแรกเราคือเห็นทางออกคือมรรคแปดเนี่ยมรรคคือมรรคแปดที่พระพุทธเจ้าให้ทำเนี่ยย่อลงมาคือศีลสมาธิปัญญาย่อลงมาเหลือหนึ่งคืออ่าไอ้กายคตาสติหรือท่านยกย่องวิธีไว้ก็คืออานาปานสติ คือท่านต้องทำไอ้ท่านต้องเดินมรรคอันนี้อันนี้คือวิธี หรือทางเดินน่ะคือคือวิธีที่จะทำอ่ะทำแค่อันนี้แหละแต่ว่ามันจะออกมาออกจากจิตไม่ได้เขาเรียกว่าปฏิบัติธรรมปฏิแปลว่ากลับ ปะตะแปลว่าไปปฏิกับปะตะนี่มันมีแต่แค่เออมันมีแค่ไอ้สระที่ดึงออกไปแค่นั้นคือปะตะคือสระอะปฏิคือมันมีสระอีคือมันกลับ กลับจากปะตะปฏิปะตะเนี่ยมันเป็น <laughs> มันเป็นอันเดียวกันนะมันมันสามรากศัพท์มาจากที่เดียวกัน แต่ว่ามันมีสระที่เอาไปแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ย คือการกลับ การกลับจากธรรมธรรมที่มันมีอยู่ปกติธรรมชาติของมันคือจิตของเราเนี่ยมันจะมี ทุกข์โดยธรรมชาติคืออวิชชาปัญญาสังขาร เอ่อ มันเป็นมันเป็นของมันอย่างนั้นโดยธรรมชาติ นะ คนบอกว่าปฏิบัติธรรมคือปฏิบัติตามธรรมชาติไม่ใช่นะจิตของเราเนี่ยมันเป็นมันไอชอบไป ตนีคือไอ้เขาเรียกว่าไอ้อิจฉาและมัจฉริยะเนี่ยอยู่แล้วเนี่ยคุณก็จะไปอิจฉาและมัจฉริยะตามจิตคือจิตมันทำของมันโดยธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้นเราต้อง ออกจากจิตอ่ะ คือออกจากความคิด สำคัญที่สุดนะคือ คุณจะต้องแยกความคิดกับความเห็นเนี่ยออกจากกันให้ได้ก่อนคือการเห็นกับการคิดนี่ต้องแยกออกจากกันให้ได้ก่อน ถ้าแยกตัวนี้ออกได้ก็คือแยกรูปแยกรูปแยกนามก็ดีหรือว่าการแยก กายกับจิตก็ดี หรือว่าจะแยกรู้กับหลงรู้หลงกับรู้รู้กับหลงนี่ก็ได้นะซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นภาวะภาวะธรรมเนี่ยเป็นภาวะเดียวกันเป็นอาการเดียวกัน อาการหรือสภาวะธรรมเนี่ยมันอาการเดียวกันแต่ว่ามันอยู่ในหลายแง่มุมแค่นั้นเองนะ อยากจะเล่าเรื่องพวกนี้เนี่ยใน ตั้งแต่ต้นเดือนมาจนถึงตอนนี้เนี่ยเพราะว่า อยากจะให้มุมมองเพิ่มมุมมองเหลี่ยมที่มันละเอียดลงไปคือหัวข้อมันจะไม่ต่างกันมาก หัวข้อมันจะเหมือนกับเราเดิน ดูของสิ่งหนึ่งที่มุมหนึ่งแล้วก็เดินไปก้าวหนึ่งดูแล้วก็เดินไปก้าวหนึ่งดูแล้วเดินไปก้าวหนึ่งดูเนี่ยนะที่ที่หลวงพ่อทำให้ดูเนี่ย ตลอดถึงถึง ไอ้สุดเนี้ยเป็นตัว น่าจะเป็นตัวสุดท้ายที่จะให้กับพวกเราได้ ได้เข้าใจนะคือฟังแล้วให้ไปคิดนะแล้วค่อยไปทำ พอทำแล้วถึงจะเห็นตาม คุณจะเห็นเองอย่าอย่าเอาความคิดเห็นของเราเนี่ยไปไปตั้ง <laughs> มันมาห้ามมันไม่ได้หรอกแต่ว่าขอให้ขอให้เราเนี่ยเอาไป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 ปฏิบัติแล้วคุณจะเห็นของคุณเอง แล้วคุณจะนึกถึงคำที่หลวงพ่อเล่าไว้ให้ฟังเนี่ยว่านี่คือธรรมะที่เกิดจากการปฏิบัติคือเอาไปปฏิบัติแล้วถึงเห็น ถึงเห็นธรรมตัวนี้ถึงเข้าใจธรรมตัวนี้ ซึ่งมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ลึกลับอะไรเลยนะมันไม่ใช่เรื่องที่ลึกลับเป็นจะต้อง บูชาอย่างง้นอย่างนี้ต้องเท่าต้องไอ้ไอ้อ่อนน้อมอย่างนี้มันมันไม่ใช่อ่ะคุณต้องทำขอให้คุณทำเองแล้วกันคุณทำเองคือเอหิปัสสิโกเนี่ยคุณทำเองแล้วคุณจะเห็นเอง โอปนยิโกมันจะเกิดขึ้นได้เองใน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 ใจของคุณนี่แหละโอปนยิโกเนี่ย นะปัจจทังเวทิตโพวิญญูหิติคือปัจจตังคือเกิดณปัจจุบัน ปัจจตังนี่ไม่ใช่แปลว่าเฉพาะตนไอ้ที่แปลว่าเฉพาะตนเนี่ยคือเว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 ทะ เวทัตเวทิตโบเวทิตโบเนี่ยคือเห็นได้เฉพาะตนคือเห็นได้เฉพาะคนที่มีวิญญูหิติคือมีวิญญาณ คือคนต้องมีวิญญาณไม่ใช่คนตาย คนตายจะไม่เห็น เพราะว่ามันต้องใช้กายกับจิตไง คนตายจะไม่เห็นเพราะว่ากายเขาตายแล้ว จิตไม่ตายจิตก็จะไม่เหลือตั้งแต่ สัญญาหรืออนุสัยแค่นั้นคุณก็จะไม่สามารถที่จะทำอะไรได้คือคุณอยากจะรู้ธรรมพวกคุณมันรู้ไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ในอนุสัย แต่ว่าตัวอนุสัยนี้ถ้าหากว่าเราฝึกไว้ตอนที่เราเป็นโสดาบันเนี่ยตอนตอนที่เราเป็นเป็นคนเนี่ยตอนที่เราเป็นชีวิตอยู่เนี่ยเราฝึกแล้วไปได้เป็นถึงโสดาบันแล้วนะพอเข้าไปเป็นสกิทาคามีอนาคามีใน ในภพอื่นไม่ว่าจะเป็นเทวดา เราก็สามารถที่จะบรรลุธรรมได้เพราะว่าจิตมันก็จะวนกลับคืนมามันอยู่ในจิตของเราแล้วเรามันมันเข้าไปอยู่ในสัญญาแล้ว นะมันอยู่ในสัญญา หรือความเชื่อ นะ ความเชื่อ สัญไอความเชื่อเนี่ยมันคือสัญญาใหญ่นะสัญญาที่มันมีมีอยู่เยอะๆอะไรมันเลยเกิดจะเป็นเป็นความเชื่อ มันมีอยู่ในจิตของเราอยู่แล้วอ่าพอเราไปเปลี่ยนภูมินอกจากมันไปเป็นตกไปนรกนะตกนรกเนี่ยผู้ที่บรรลุโสดาบันแล้วจะไม่ตกนรกนะ <laughs> เพราะว่ามันเห็นแล้วมันจะทิ้งเลยนะ ก็จะขึ้นไปที่ สวรรค์เนี่ยเป็นเทวดาหรือเป็นพรหมอะไรก็แล้วแต่ก็จะสามารถจะบรรลุธรรมต่อไปได้เพราะว่ามันอยู่ในจิตอยู่แล้วแต่ว่าถ้าใครในช่วงที่เราเป็น เราช่วงที่เราเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยเรายังเข้าสู่ตกกระแสธรรมไม่ได้นะเข้าไปถึงกระแสกระแสธรรมยังไม่ได้เรา เราก็จะไม่สามารถที่จะออกจาก ออกจากสังสารวัฏได้จนกว่าเราจะไปเกิดมาเป็นคนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไป พบพระพุทธเจ้าพบคำสอนแล้วก็ปฏิบัติมาจนถึงโสดาบันหรือว่าถ้าหากว่าใคร ดีกว่านั้นเลยก็บรรลุถึงอรหันต์เลยก็ได้ก็ไม่ต้องทำต่อไปอีกนะแต่ว่าถ้ายังแค่โสดาบันเนี่ยก็คือแค่มีสติสติดังได้อย่างต่อเนื่องที่สามารถจะเห็นได้เข้าใจเข้าตกกระแสด้วยอาจจะเป็นศรัทธานุสารีหรือว่าเป็นธรรมานุสารีก็แล้วแต่ จะเป็นโกลังโกละอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในในเอ่อก็เรียกว่าในโสโสดาบันอ่ะหรือว่าโสตปนะเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะไปบรรลุธรรมได้ในภพต่อไปได้แน่นอนนะอันนี้ คุณสามารถทำเองได้นะมันไม่ใช่เรื่องลึกลับแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่มันลึกซึ้ง เอ่อมันเกิดจากประสบการณ์มันไม่ใช่ความเชื่อ นะ มันไม่ใช่ความเชื่อว่าเชื่อแล้วเชื่อพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้จริงเลยคุณเชื่ออย่างนั้นก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยจะได้ประโยชน์แค่คุณไปอ่า เอ่อก็เรียกว่ามีกำลังใจให้เกิดความเพียร นะให้เกิด วิริยะแค่นั้นเองนะแต่ว่าถ้าหากว่าไอ้พวกความเชื่อว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้เองอะไรพวกเนี้ย ก็เป็นเพียง ความเชื่อไม่มันมันมันไม่ใช่มันไม่ไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมไม่ว่าสามารถจะเห็นธรรมได้เพราะว่าสิ่งที่คุณเชื่อนั้นมันอยู่ในความคิด คุณจะต้องเห็นความคิดเนี่ยการที่จะเห็นความคิดได้คุณจะต้องแยกออกมาจากความคิดก่อน คือไม่ได้แยกออกมาให้เห็นเป็นชิ้นเป็นอันอย่างนั้นแล้วก็ยังเป็นคิดอยู่นะ คือมันจะเห็นแวบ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 จนกว่าจิตของคุณคุณจะเข้าใจได้เอง นะ เมื่อคุณแยกเมื่อคุณแยกไอ้ คิดกับเห็นหรือว่ากายกับจิตหรือว่ารู้กับหลงออกจากกันได้แล้วคุณจะเริ่มเห็นได้เองคุณใครที่แยกได้เนี่ยคือตกกระแสแล้ว แล้วคุณจะเห็นต่อมันจะพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วจะต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น การที่เข้าถึงธรรมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของความคิดไม่ใช่ของความเชื่อ มันเป็นเรื่องทักษะเป็นเรื่องประสบการณ์ หรือภาษาสมัยใหม่ก็เรียกว่าเป็นความสามารถหรือว่า competency นะ